ขนาดทุกขนาดกันเข้ามาแล้วพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับก็เดินในกันได้เลยอีกไม่กี่นาทีแล้วครับการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะได้นำความสุขความสนุกสนานความสุนทรีครับเดินทางเข้ามาแล้วครับแวะได้ที่บูธของเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีเรื่องอีกชีวิตเกินร้อยเรามีกิจกรรมรองรับให้ท่านเล่นกันด้วยความสนุกสนานและจากนั้นรับรางวัลจากบูธของพวกเราไปครับแวะสอบถามได้เลยครับจากนั้น อีกบูธหนึ่งครับที่จะฝากกับแฟนๆทางด้านคู่บ้านคู่ครัวความนัวความแซ่บครับต้องนี่เลยกะทิแท้ตาอร่อยดีครับไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานคาวครับคู่บ้านคู่ครัวติดบ้านติดครัวเอาไว้ครับจะทำอาหารให้อร่อยอร่อยฝากตรงนี้เลยครับกะทิแท้ตาอร่อยดีครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเดินทางมาอำนวยความสะดวกให้กับแฟนๆกับพี่น้องชาวหนองต่อพี่น้องชาวจังหารครับแฟนๆจากทุกๆสถานที่ เอฟ ซี แฟนคลับที่เดินทางมาเป็นกำลังใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางเปิดทำการแสดงคืนนี้ท่ามกลางบรรยากาศเย็นสบายสบายเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับได้ยินกระแสเสียงแล้วก็เดินไปกันได้เลยครับขออนุญาตเรียนไปยังคณะกรรมการผู้จัดงาน
เย็นแล้วเนาะ
ท่านเจ้าภาพ
ใส่มาปาน
เวลาทำการแสดงของทีมงานครับก็คือเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ทำไมไม่ซื้อหมวกใส่
เวลาเปิดทำการแสดงเป็นปกติเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังคณะกรรมการนะครับหากว่าท่านพร้อมแล้วก็ กราบเรียนท่านเข้าสู่หลังเวทีเพื่อเข้าสู่การกล่าวเปิดงานครับหรือว่าท่านมีกิจการใดๆครับก็สามารถแจ้งให้กับทางทีมงานเราทราบได้ครับขอบคุณทุกๆท่านวันนี้ครับที่ให้โอกาสกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางเปิดทำการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้ฝากไว้ทุกๆการแสดงฝากทุกศิลปินครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินของขวัญใจมหาชนอยู่ในตอนนี้ครับก็คืออุ๋งอิ๋งรัตนพรครับทุกงานเพลงก็ได้รับความอุปการะได้รับความเมตตาจากแฟนๆครับเป็นกำลังใจด้วยดีตลอดมาหลายๆงานเพลงครับจากนั้นก็มีทีมงานพระเอกหนุ่มนางเอกสาวครับสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆศิลปินครับฝากไว้ในความเมตตาของแฟนๆเด้อศิลปินจะยืนหยัดอยู่ได้แรงเชียร์แรงใจจากแฟนๆครับให้กำลังใจนะครับกับผู้ที่สืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานครับตอนนี้เหลืออีกไม่กี่วงเองครับผมที่
เหรอ ตัวเองตำเหรอ
ยังนำขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมหมอลำอีสานให้อยู่คู่คนอีสานเราเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้
เจ้าของคือว่ามาตำอ่ะ เจ้าของตำเป็นบ่ ตำให้เล่าเนี่ย
ครับมาแล้วครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในสไตล์รูปแบบลำเพลินครับ
มาตำให้พ่อชีตาเนี่ย นี่
ทางผู้เฒ่าผู้แก่เป็นว่าฟังลำเพลินแล้วมันสะเวิงหัวใจ
แซ่บ
ลืมทุกข์ลืมโศกครับ
คือว่าตำให้เล่าโลด
เบิดโลกเบิดไพ่สาธุครับผมพี่น้องมาเอาบุญร่วมกันกับพี่น้องทาง
ยานว่าแซ่บ
หนองต่อมานี่ครับผม
ฮะ
ขอบคุณขอบคุณกับทางคณะกรรมการกับทางคณะท่านเจ้าภาพครับผมผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋อบ่
เนาะหลายๆท่านครับตอนนี้ก็ขออนุญาตเรียนท่านเลยครับผม
ตำเลยลองเบิงมันสิแซ่บบ่
ครับ ตอนนี้ท่านก็ได้เข้าสู่หลังเวทีเนาะเพื่อจะเข้าสู่
ลอง นี่มาทางนี้มาตำเบิ่งกันนะนี่
ครับการกล่าวเปิดงานครับหากว่าท่าน พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับเดินทาง มาถึงแล้วก็อย่าโอเอลังเลใจครับผมเดินไหนกันได้เลยครับในอันดับนี้ครับก็จะเป็น หน้าที่ของทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะได้กล่าวเปิดงานครับเมื่อท่านกล่าวเปิดงานเสร็จสิ้นเรียบร้อย
เฮียเปาเจ้าบอกว่าเจ้าอยากกินหยังฮ้อนๆ
จากนั้นก็จะเป็นหน้าที่การแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเปิดทำการแสดงให้กับแฟนๆได้
ป้าดบุญของดีแล้ว
ดูได้ชมได้
สุดยอดเลยอ่ะ
สนุกสนานครับสัมผัสกับทุกๆการแสดง
มีแบบ มีแบบเป็น
สำหรับค่ำคืนนี้
ตอนตอนเลย
ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะฝากกับแฟนๆครับผมก็คือเอ่อทางตอนนี้ครับผู้บริหารบอสโจยมนินทร์ครับ
สุดยอดโอ้หอม เออใส่อยู่ในนี่ล่ะจังหอม เปิดซิ่ง
มีอีกหนึ่งวงการหมอลำครับนั่นก็คือทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับที่จะฝากไว้กับแฟนๆครับ
อายีน้องมาโต๊ะหนักๆเลยค่ะ
พี่น้องมีงานมีการเนาะอยากได้ทีมงานชุดนี้ครับสมควรในงานก็กราบเรียนรับใช้ได้เลย
เอามาบ่
ครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติครับผมจากท่านสมาชิกครับสภาผู้แทนราษฎร กับท่านกำนันกับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อบ้านสะพานเมืองครับผมวันนี้ท่านได้ให้เกียรติกับเวทีของพวกเราในอันดับต่อจากนี้ครับผมพร้อมแล้วครับ ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจกับทางคณะกรรมการและพิธีกรในพิธีการครับผมเรียนเชิญครับ
มาเด้อพี่น้องนี่เรากางโต๊ะถาแล้ว มานางให้เราเนี่ย
ไฟมันเหลี่ยมมันบ่เห็นพี่น้อง ครับสวัสดีพี่น้องนะครับที่มาร่วม เบิ่งหมอลำมื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นงานนะครับที่ทางบ้านหนองตอเทพประทานนะครับได้ จัดมานะครับสามมือแล้วนะครับถือว่ามื้อนี้เป็นมือที่สาม นะครับเป็นมือที่สาม นะครับที่ ได้ว่าจ้างนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมา
เบาหวาน
ให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็เป็นบารมีของพระเดชพระคุณท่าน หลวงปู่เจ้าคณะอำเภอสันเอกนะครับเพิ่นได้ มีมื้อนี้ขึ้นนะครับ พี่น้องมามื้อนี้ก็ถือว่ามารวมทำบุญเด้อเข้ามาหลายๆนะครับขายบัตรละร้อยนะครับ ขายบัตรละร้อยนะครับถือว่ามารวมทำบุญ พิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศ หลวงปู่เจ้าคณะอำเภอจันเอกนะครับ ก่อนหมอลำสิได้แสดงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้มาร่วมเป็นเกียรติ ในงานนะครับโดยเฉพาะมื้อนี้ครับรับเกียรติจากท่านสสดรฉลาดคำช่วง นะครับได้มาเป็นประธานในพิธี ในคืนนี้นะครับช่วงนี้เพิ่นก็ได้ มาหอดแล้วนะครับที่ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านสสดรฉลาดขามช่วงนะครับขึ้นบนเวทีนะครับท่าน ทวีสิทธิ์มนตรีชนนายกเทศมนตรีตำบลดงสิงห์นะครับพร้อมทั้งคณะ
ไปเบิ่งเพิ่นเปิด ถ้าเพิ่นไปเบิ่งเปิดงาน ถ่ายอยู่นี่เด้อ
ผู้นำชุมชนนะครับ ช่วงนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีนะ
เขาจะมากินส้มตำกัน
ว่าเขาไปพุ่นบอก
ครับ
ไม่ค่ะไปทำอะไร
เอาไปเผื่อไปอยากไปถ่ายลงถ่ายรูปโอ้ยคุณหมอก็ไม่รู้เลย
<laughs> ไม่อยู่แถวนี้แหละดูประชาชนแถวนี้แหละ ป้าดเจ้าภาพมาหลายแถวพี่น้อง
ไปปกครองเนาะ
เออเออนี่
ถึงไปเครื่องเดียวตรงนี้นี่
ขึ้นไปเครื่องเดียวที่จริงแล้วนะหลายกว่านี้อีก
โอ้ย
รักษาความปลอดภัยเพิ่นหลายแฮง
เหลียวขึ้นมากก็เห็นดอกแล้วลงไปบ่เห็นมันเหลี่ยม นะครับช่วงนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับก็ได้เดินขึ้นมาทั้งบนเวทีเลี้ยวนะครับ กาสีช่วงนี้นะครับก่อนจะ
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
นะครับช่วงนี้นะครับก็ขอให้เรียนเชิญท่านทวีสิทธิ์มนตรีชนนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลดงสิงห์นะครับได้พบปะกับพี่น้อง ผู้ที่มาร่วมทำบุญบึงมะลำในคืนนี้นะครับช่วงนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านทวีสิทธิ์ นะครับนายกเทศมนตรีตำบลดงสิงห์ครับ
กับกับเรียนท่านสสดรฉลาดขามช่วง ประธานกรรมาธิการปปชนะครับกับ มื่อนี้ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงในงานฉลอง พระ คู่เจ้าคณะอำเภอชั้นเอกนะครับก็ถือว่าเป็นบุญของพี่น้องอำเภอจังหารนะครับได้ร่วมเฉลิมฉลองกันตั้งแต่เมื่อวันที่สี่เป็นต้นมานะครับเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นเมื่อ ที่สามนะครับมีหมอลำ เฉลิมฉลองให้พี่น้องได้มวลได้ซื่นกันกับว่า ถือว่าเสียการเวลาแบบเป็นการเสียเวลานะครับเชิญท่านประธานได้เปิดการแสดงหมอลำด้วยครับ
กราบนมัสการ หลวงพ่อพระเจ้าเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่อใหญ่พวกเฮา นะครับท่านนายก เทศบาลตำบลดงสิงห์ ท่านกำนัน ท่านประธานสภา ท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ครับผอรพสต ท่านครูบาอาจารย์ทุกคน นะครับพี่น้อง ชาวบ้านน้องต่อพี่น้องบ้านเจ้าภาพ ดงสิงห์พี่น้องบ้านใกล้เคียงครับผมฉลาดขามช่วง ขออนุญาตกราบเรียน นะครับเดี๋ยวไว้ได้นี่ เดี๋ยวเราไปขลางไว้พวกพวกเขาฟ้อนเลยเนาะบนลำเนาะ ฟ้อนฟ้อนดึกเอาดึกเอาเห็นคนผู้ฟังขลาง อย่าว่าเขาเลยอย่าว่าบนลำคือพี่บ้านเขาเลี้ยวไว้ขลาง มันยอมเอาอย่างเดียวเลย แต่งอกแล้วว่ามันเหลือแต่นิดหน่อยนอนหลับอยู่นอกกลางคืนเนาะ ปิดไฟก็เดียวไหลนะครับมางานผมบังเอิญว่าติดประชุมสภาผู้แทนราษฎร นะครับมาสามมือเมื่อกี้ก็แล้วหกโมงแรงกลับมาขึ้นเครื่องบินมาท่านท่านผู้ดี นะครับกับว่าตั้งใจได้กราบทำงานว่าโอ้ยหลวงพ่อปกติที่มางานพี่น้องนะครับก็ให้นายก นายกศรีกับท่านกำนันกับทีมงานเนี่ยจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ให้พี่น้องนะครับมือนี้มือที่สามแล้วนะอากาศดีเนาะ หนาววะ หนาวกว่าผมผ่าเด้อ อย่าว่าพี่ผมมาแจกผมแท้โอ้ยกูแท้คุยผมเพื่อนเนาะ นะครับกราบเรียกพี่น้องนะครับพี่น้องอยู่ข้างนอกกำลังหลายอยู่ นะครับเพิ่นให้เปิดเวลาสามโมงเช้า สามโมงแรง สามทุ่ม อะไรกันนะครับเพื่อนน้องเจ้าหมอลำก็ขอขอบคุณ พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับกับเมื่อนี้กับผมมีรบกวนเวลาพี่น้องให้พี่น้องฟังหมอลำมวนๆนะครับเตรียมการเตรียมงานมาแล้วผมรอนำทางนี่ตั้งแต่บ้านบ้านเราอยู่มาเด็กเงียบจิ๊บในทางมหอนนี่คนบ่ไม่ยินเลยเอาให้ฟังหมอลำมวนเด้อ นะครับด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการของพี่น้องบ้านน้องต่อครับให้อยู่ดีไม่แห้งมีความสุขความนะครับขอเปิดหมอลำเพื่อเฉลิมฉลองพระเดชคุณเจ้าเจ้าคณะอำเภอนะครับท่านเอกนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้นะครับก็ขอกราบขอบคุณท่านสสดรฉลาดขามช่วงนะครับก็ดีนะครับวันนี้นะครับ ก็ได้รับเกียรติจากท่าน พันตำรวจโทนะครับ สุภาพนะครับไป และนี่นะครับเพราะว่าเพิ่นรองผู้กำกับปราบปราม ป้องกันนะครับสพจังหารมื้อนี้ เด็ดนะครับเพิ่นได้มาดูแลพี่น้อง นะครับ เพิ่นสิอยู่หมดคืนน่ะเนาะพี่น้องให้มวนนะครับช่วงนี้นะครับเพิ่นก็ได้มาฮอดแล้วนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านครับ